สวัสดีค่ะ แตกจาก Channel แตกวรินนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้พูดเกี่ยวกับว่าการวางแผนการเงินคืออะไร คลิปนี้นะคะ เราจะมาให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องวางแผนการเงินกันค่ะ ซึ่งแตกนะคะก็มีตัวอย่างอย่างน้อย หก เหตุผลด้วยกันค่ะ ว่าการวางแผนการเงินนะคะสำคัญกับเรายังไง แล้วทำไมเราถึงต้องวางแผนการเงินกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือรายได้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เพียงพอกับค่าครองชีพค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างข้าวราดแกงค่ะ ที่เราทานกันตามฟู้ดคอร์ทนะคะ เมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทค่ะ หรือว่าสูงขึ้นไปนะคะ ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทแล้วค่ะ แล้วบางร้านนะคะ หรือว่าบางเมนูเนี่ย ก็มีโอกาสสูงไปถึง หนึ่งร้อย บาทเลยก็มีค่ะ แต่เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ ว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ทันกับข้าวของและค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเลยค่ะ และข้อสองนะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยสังคมของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ด้วยทุกวันนี้นะคะ หลายๆธุรกิจเนี่ยก็ได้ถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยีค่ะ ทำให้บางธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีการปิดกิจการลงค่ะ หรือว่าบางธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวอย่างหนักเลยค่ะ ด้วยเหตุผลนี้เองนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีความไม่มั่นคงทางด้านการงานค่ะ และด้วยความไม่มั่นคงเนี่ยก็ทำให้เรานะคะ มีความไม่แน่นอนทางด้านการเงินด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงิน เริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากในสมัยก่อนนะคะ รุ่นของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานี่แหละค่ะ แค่เอาไปฝากเงินในธนาคารนะคะ เขาก็ได้กินดอกเบี้ย เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะ เราไม่สามารถหาผลตอบแทนอย่างนั้นได้จากการฝากเงินได้อีกแล้วค่ะ ทำให้เรานะคะจะต้องหาในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุน หรือว่าลงทุนในต่างประเทศเองก็ตามนะคะ เพื่อที่ให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยเพิ่มมากขึ้น ให้ทันกับเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และด้วยเหตุนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องใส่ใจในเรื่องของการเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ และข้อสี่นะคะ ก็เป็นเรื่องของความคุ้มครองเงินฝากค่ะ โดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะ ก็กำลังจะลดความคุ้มครองลงค่ะ จาก ห้า ล้านเหลือ หนึ่ง ล้านบาทต่อบัญชีนะคะ ทำให้เราเนี่ยจะต้องหาแหล่งกระจายเงินออมนะคะ ไปในทรัพย์สินอื่นๆด้วยค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าผลประโยชน์จากการฝากเงินในธนาคารนะคะ ก็ไม่ได้สูงเท่ากับในอดีตละค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ความปลอดภัยของเงินฝากก็ลดลงจากนโยบายความคุ้มครองที่เปลี่ยนไปค่ะ ข้อห้านะคะ ก็เป็นเรื่องของผู้สูงอายุค่ะที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันนะคะ ครอบครัวที่ต้องการที่จะมีบุตรค่ะ ก็มีจำนวนลดลงด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้เรานะคะต้องใส่ใจมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการวางแผนเกษียณ เพื่อให้เรานะคะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ในยามที่เราไม่สามารถหารายได้ได้แล้วด้วยนั่นเองค่ะ และข้อหกนะคะ ก็เป็นเรื่องของโรคภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่ยังไม่พอนะคะ ยังไม่รวมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลค่ะ ที่มีอัตราที่สูงขึ้นตามเงินเฟ้อด้วยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายของบางโรคนะคะ ก็สูงชนิดที่ว่าถึงมีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นกันเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ การหาเงินอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วค่ะ เราจะต้องรู้วิธีการปิดปกป้องความเสี่ยงเงินที่เราหามาได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องใส่ใจในเรื่องของการวางแผนการเงินค่ะ ซึ่งการวางแผนการเงินนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอเมื่อพร้อม แต่ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ